สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Eland'orr นะครับ ซึ่งตัวละคร Eland'orr เนี่ยเป็นตัวที่เก่ง ฟาร์มไวแล้วก็เดินเกมไวกันด้วยนะครับ เกมนี้ผมจะฟาร์มจบ offlane แล้วกันนะครับ นี่ผมอัพ2ไว้ก่อนเลยนะ rune ที่ผมใช้จะเป็น rune Awake Spirit แล้วก็ Dragon Claw นะครับ เป็นตีไว26 จะได้ combo กับ passive ของ Eland'orr ด้วยที่นี่ครับ ตี ติดข้างบนหัวครับ ถ้าตี stack แตกมันจะเป็นความเสียหายเวท เวลาแท็กกลางเราก็พยายามตอดคนให้ได้นะครับ ถ้าตอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนี้เขาจบบนของเรานะ ตามไปก่อน อ้าวเราเรียว อ้าวไปซะแล้ว ทีมเขาเป็นซาต้าโลมนะครับผม แปลกเลย มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน โอ้ยตีไม่ถึง อันนี้เรา ปาไปดักข้างหลัง อุ้ย โอ้โห โดนสตันพอดี ไม่น่าเลย เมื่อกี้ผมคิดว่าเผื่อแอทิตหนีผมจะตามได้ แต่โดนลิงตัน ไม่เป็นไร พลังแฝงที่ผมใช้จะเป็นพลังแฝงตายเกิดนะครับ เพราะเวลาเราพลาดแบบเมื่อกี้เราจะได้ กดตายเกิดขึ้นมาฟาร์มใหม่ได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาฟาร์ม ไม่มีแต่คนน่ากลัว เราเรียกทำอะไรอีกแล้ว พยายามฟาร์มให้รวยก่อนนะครับ เขาป้อมไปเลย ฟาร์มให้รวยแล้วค่อยออกมาเล่นนะ อันนี้ เริ่มพอมีตังค์แล้ว ตัวมันต้องรวยนะครับถึงจะเก่ง ใช่ เพื่อนมีประเด็นละ อุ้ยเดือดจัง น่าจะไม่ไหวนะครับอย่างนี้ แล้วเราก็ผลักกลับมา อุ้ย เราเรียกไม่ตาย โอเค ตายละ เราสามารถ แดชเข้าไปเพื่อให้อีกฝ่ายใช้ skill ได้นะครับ ไปล่อซื้อ skill เขานะ แต่ เวลา warp ไปพยายามดูผีเสื้อตัวเองด้วยนะครับ ว่าโดนดักหรือเปล่า ไม่งั้นถ้าโดนดักเนี่ยเราจะตายนะ เฮ้ยเราเล่นเยอะจัง ตายละ โอ้เราเรียก06 ไม่นะ นี่ไงซาต้า นี่ น่าจะไม่ไหวนะครับ เขาคนเยอะกว่า ปล่อยไปก่อน ขอได้ไหมเพื่อน ไปแล้ว เขาโลไหมนะ Eland'orr จะแพ้ตัวประมาณว่า เบิร์ดนะครับ เพราะ Eland'orr จะไม่ทันได้ยิงเลย อย่างพวกลิงเนี่ย เวลาผมเจอผมไม่ชอบเลย เนี่ยครับ เมื่อกี้เขาเดินเลยผีเสื้อผมมาแล้วนะ ผมก็เลยกล้าวาร์ปกลับไป เขาได้เลยละ ถ้าถือเข้าถึงตัว Eland'orr ง่ายนะครับ ต้องระวัง อุ้ยโหลั่นอันติ โดนนั่นเรียบร้อย เราฟาร์มต่อนะครับ ได้ทารอนละ เราจะละลายแท้งได้มากขึ้นนะครับ ถ้ามีทารอน เรารอคาแดนนะฮะ ถ้า ไม่มีอันติเนี่ย ไม่ค่อยอยากให้เล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะอันติเป็นสกิลที่ขัดจังหวะศัตรูได้ ทำให้เวลาเขาเล่นกับเราเนี่ย เขาจะเสียจังหวะไป เนี่ย 6 นาทีเราได้ป้อมกลางแล้วก็ป้อมล่างแล้ว เร็วมากเลย นี่เราตีล่างต่อ แต่ถ้าไม่ไหวเราก็ไม่ต้องฝืนนะครับ Eland'orr เป็นตัวที่ตีป้อมไวด้วยนะครับ เอา object ก็ไว นะครับแป๊บเดียว อันนี้ เขาโผล่ล่าง เอ้ย เขาโผล่กลาง4นะครับ เดี๋ยวเราตีล่างเอา ครับตีป้อมแป๊บเดียวเลย เราให้กลับ เดี๋ยวดูเขาก่อนนะ ลองตีป้อมดู โอเค เขามากันละ เฮ้ย ไม่ไหวนะเพื่อน โอเค เขาเห็นเรา ตั้งเรานำแอททิตอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ โอเค นั่นน้องไม่ชอบลิงมากๆเลยนะครับ เลดเกม อ่ะ เอาของได้เลย เขาตายแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง ป้อมบนเหรอ ผมโลจากอันนี้เลยสิ ตีให้เสร็จเลยแล้วกัน โอเค เพื่อนไหวด้วย ดีไปนะครับ เรากันไม่ได้ เฮ้ย เขาชาร์จผิดทาง เราตีแยกไปเลย เพราะ damage เขาไม่พออยู่แล้วนะครับ เขาออกเป็นขวานนะ อุ้ย โห เดินมาเจอ หยาบจัด ไม่เป็นไร เราปล่อยล่างแล้วกัน เราเรียกเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราทำล่างขึ้นไปเลยดีกว่า เราจะได้ ขึ้นมาแหลกเขาเลยนะ ข้างหน้าน่าจะมีลิงนะครับ เวลาจะบวกกับเขาพยายามเห็นตัวเขาก่อนนะครับ ถ้าเราโดนเห็นก่อนเนี่ย เราจะ โดนเปิดก่อนแล้ว เราจะแพ้เอา skill 2 เห็นว่า ช่วยวิ่งไวด้วยนะครับ ผมก็เลยกดเล่นได้ โอเค ไปต่อ อันนี้เดี๋ยวลองเล่นกับอาทิตย์ดู เนี่ยใช่ไหมยิงแรงมากเลยครับ พอมีตังค์ นี่เขาต้องเสียอันติเลย พอรวยแล้วมันพลังมากเลยครับ แรงตังเรา นำเขาอยู่ประมาณ 3,000 นะ เฮ้ย เราเรียกทำอะไรอ่ะ โอ้โห แรงเกินนะ ถอน3เม็ด โอ้ โอ้โห หมดเลย ผมใช้ไฟเกิดไปแล้วนะครับ 2 ครั้งต้นเกม อันนี้เราปล่อยให้เราเรียกใช้อันติไปก่อน ลันดอร์ ถ้าให้ดีควรมีบัฟแดงติดตัวไว้ตลอดนะครับ เวลาสู้กับใคร มัน ช่วยทำ damage เพิ่มแล้วก็ slow ด้วย กลัวโดนจังเลย เฮ้ย ข้างหน้า โอ้ ผมเมื่อกี้ผมแดดติด โอ้โห ไม่เป็นไร อันนี้เราตี เขาชาร์จละ ฝั่งนี้ก็ได้ ถึงไหม ถึงไหม ไม่ทันละ โอ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย
An ally has been defeated.
อย่านะ อย่าเห็นผมเลย <laughs> รอดได้ไงเนี่ย เฮ้ย ตามไม่เลิกเลย อุ้ย โอ้ ผมคิดว่าจะได้ ไม่เป็นไร ทีมเราหมดเลย เออ late game ตัวเขาเก่งกว่านะครับ แต่ นันดอ จะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับตอน late game เพราะตัวอื่นมันจะพลังกว่า ถ้ามีของเท่ากันนะ เขาเป็นตัว late 3 ตัวเลยนะครับ ก็อาจจะสู้ไม่ได้ เฮ้ย เขาบินมาแล้ว มัน เดี๋ยวผมเข้าไปหาทอนนะ เฮ้ย เขาฟิกด้วย ไม่ไล่ดีกว่านะ เดี๋ยวเซตเคียวไว้ก่อน เราได้แล้ว เรียบร้อย โอเค นันดอจะเป็นตัวประมาณกลางเกมนะครับผม พยายามทำต้นเกมถึงกลางเกมให้เกมนำแล้วก็ไหลเรื่อยๆนะ โอเค เราซื้อทันอยู่ เรียบร้อย แต่เราลองเปลี่ยนเป็น ดูดเลือดชั่วคราวนะครับ เอาไว้มาตีของ เคลียร์ได้ของแล้วครับ เครัสเกิดพอดีเลย เดี๋ยวเราสับของคืน แล้วถ้า late game มากๆแล้ว จะขายรองเท้าออกเป็น ดาบแดงหรือว่า สลิกสติงก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เขาเกิดครบ หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรารอเล่นใหม่อีกที เดี๋ยวผมไปปล่อยบนดีกว่าเพื่อนเราอยู่บนเยอะ ไป สำหรับการที่เจอทีมที่มี fighter หรือแทงเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำ Eland'orr นะครับ เป็นตัวที่ ละลายดี เจอตัวหลุด เฮ้ยเขา ulti แล้ว ไม่เป็นไร หรือว่าได้ซื้อ skill เข้ามานะ เอ้า เพื่อน ไม่นะ เดี๋ยวรอซ้ำศพนะครับ เพื่อนได้แค่นี้จริงๆ รอซ้ำศพนะครับ โอเค จริงๆถ้าเจอเมจสองอย่างนี้ก็น่าออกทอยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเซตคิวรอ เราเปิดเลยนะครับ เพราะ ลิงเขาน่าจะมาช้านะ เขาเพิ่งเกิดนะ โอเค เพื่อนเราปล่อยล่างนะครับ โอเค ปล่อยเขาอันติไป เขาเกิดอีก เรียบร้อย ได้ไหมเพื่อน สวย แลกอยู่ ข้างหลัง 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 เดี๋ยวเราขึ้นบ้านได้แล้ว สวย นี้เพื่อนแลกลิงให้ผมเลยนะ น่าจะเล่นง่ายขึ้น ช่วยอยู่นะเพื่อน โอเค จบ น่าจะจบแล้วครับผม เราได้ตีบ้านฟรี โอเค เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับตัวละครอย่าง Eland'orr นะครับ เป็นตัวละครที่แบกได้มากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายโซโล่นะครับ rank สูงๆก็เล่นได้นะครับ damage 28%